Good morning, student. Today is Tuesday. ก็พบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้วันอังคารที่ 19 นะคะวันอังคารที่ 19 มกราคม 2564 เป็นยังไงบ้างคะผ่านการเรียนออนไลน์มา ก็หลายครั้งแล้วนะคะ ทีนี้ การบ้านที่ครูให้ไปนะคะก็คิดว่าน่าจะเสร็จกันทุกคนนะคะส่วนคนที่ยังไม่เสร็จก็รีบทำนะคะเพื่อที่จะได้ส่งทันเพื่อนเราจะได้ไม่ต้องมีงานค้างจะได้ไม่มีปัญหาในการเรียนนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ครั้งก่อนนะคะเราเรียนเป็นคำศัพท์แล้วก็บทสนทนากันเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เรามาเรียนเนื้อหาของแกรมมากันนะคะ ดูนะคะ บทนี้เขาจะสอนเราเกี่ยวกับ present simple passive นะคะ present simple passive คืออะไรและเป็นยังไงมาดูกันนะคะ present นักเรียนเรียนแล้ว present ก็คือเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันนะคะ present simple ก็เหตุการณ์ปกติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอะไร เหตุการณ์บอกเล่านะคะทีนี้ passive passive คืออะไร passive คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำนะคะเพราะฉะนั้นประโยค present simple passive ก็คือการใช้ประโยคที่แสดงให้เห็นว่าประธานเป็นผู้ถูกกระทำนะคะโดยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นเรื่องจริงหรือเกิดขึ้นเป็นประจำเสมอโดยโครงสร้างนะคะนักเรียนดูโครงสร้าง จำโครงสร้างได้ทุกอย่างก็ง่ายนะคะ โดยโครงสร้างจะประกอบด้วยตัวแดงๆนะคะ subject subject ทุกคนเรียนแล้วก็คือประธานตามด้วย present simple of be be ก็คือ verb to be นั่นเองนะคะก็คือได้แก่ is am are ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันก็ไปเปิดคลิปย้อนหลังได้นะคะแล้วก็บวกด้วย past participle of the main verb ก็คือ verb ช่องที่ 3 นั่นเองเราจำง่ายๆนะคะก็คือ verb ช่องที่ 3 นั่นเองอันนี้เป็นประโยคบอกเล่าส่วน negative form ก็คือประโยคปฏิเสธง่ายๆโครงสร้างประโยคเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่เติม not หลัง is am are แค่นั้นนะคะ เมื่อมีบอกเล่ามีปฏิเสธก็ต้องมี question question ก็คือประโยคคำถาม ก็เช่นเดิมนะคะง่ายๆขึ้นต้นด้วย WH question what where when why ต่างๆนะคะแล้วก็ตามด้วย present simple of be ก็ verb to be นั่นแหละ is am are นะคะแล้วก็ subject ก็คือประธานนะคะประธานกับ verb to be เราก็ใช้ให้ถูกต้องให้สอดคล้องกันนะคะแล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เหมือนเดิมลองดูตรงนี้นะคะนักเรียนดูตัวอย่างตรงนี้ Fleece is used to make all kind of clothes นะคะก็บอกว่าประธานก็คือ fleece ก็คือผ้าใยสังเคราะห์อันนี้ is used to นะคะถูกหรือเคยทำเป็น closet ก็คือเป็นชนิดหนึ่งของเสื้อผ้านะคะถูกนำมาทำเป็นชนิดหนึ่งของเสื้อผ้าก็คือ fleece ตอนนี้เป็นผู้ถูกกระทำ present simple of be ก็คือ verb to be ก็คือ is นั่นเองนะคะ ส่วน past participle ก็คือ use อันนี้ไม่ได้เป็นช่องที่2นะคะ แต่ use นี้เป็นช่องที่3ต่อไปนะคะ They are made and put in a special machine นะคะประธานก็คือ they นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย verb to be ส่วน made ก็เป็นคำกริยานะคะ ถูกปล่อยออกมาต่อไป they aren't มาถึงประโยคปฏิเสธมั่ง They aren't on used to make fleece นะคะ อันนี้ก็ปฏิเสธ อันนี้ก็คือประธาน และนี่ก็คือ verb ช่องที่ 3 aren't ก็คือมาจาก are แล้วก็ not นักเรียนจำได้นะคะ ต่อไปเป็นประโยคคำถามบ้าง How is fleece made นะคะ how ก็คือ WH question นั่นเองตรงนี้นะคะ แล้วก็ is ก็ verb to be นี่นะ fleece ก็คือ subject หรือประธานทำหน้าที่ประธานนั่นเอง ส่วน made ก็เป็น verb ช่องที่ 3 นะคะ นี่คือ present simple passive ไว้ เดี๋ยวยังไงไปย้อนฟังใหม่นะคะ แล้วก็ทบทวนทำความเข้าใจ ทีนี้เมื่อเราเรียนทบทวนดูคลิปซ้ำๆแล้วเข้าใจแล้วนะคะ enter ดูตรงนี้นะคะโจทย์เขาจะให้ตรงนี้นะคะในวงเล็บ เดี๋ยวให้เราลองทำกัน โจทย์ข้อนี้ให้คำว่า bring bring แปลว่านำมาเอามานะคะ นักเรียนจำได้นะ Recycle paper is brought here ประธานก็คือ recycle paper กระดาษ recycle แล้วก็ verb to be ก็คือ is ส่วน brought ก็คือช่องที่ 3 ของ bring ก็บอกว่ากระดาษ recycle ถูกนำมาที่นี่ถูกนำมาเป็นผู้ถูกกระทำถูกเขานำมานะคะคำว่า recycle นะค่อยๆค่อยๆฟังนะคะการเรียนออนไลน์มันก็ดีอย่างหนึ่งเราสามารถไม่เข้าใจตรงไหน สามารถไปกดฟังซ้ำได้นะคะทีนี้ข้อหนึ่งโจทย์ให้คำว่า take มานะคะ take take ที่ไปนำมาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้ก็บอกว่า the plastic the plastic คิดเลย verb to be plastic มี s ไหมเป็นพหูพจน์หรือเอกพจน์เมื่อเรารู้แล้วเติม verb to be เข้าไปก่อนนะคะ เติม past simple of be ก็คือ is am are นั่นแหละ อันนี้ใช้ is am หรือ are คิดว่านักเรียนทางบ้านคงจะทราบนะคะ แล้วทีนี้เขาให้คำกริยาคือคำว่า take นะคะ take อัน take นี้ก็ต้องเป็นช่องที่ 3 เราก็ไปเปิดดู dictionary ทุกคนมีที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคะ อ่ะทีนี้ข้อ 2 ให้คำว่า recycle ข้อ 3 ให้คำว่า make make ข้อ 4 ให้คำว่า build ข้อ 5 ให้คำว่า hold hold นะคะ อันนี้มีเครื่องหมายนี้สังเกตนิดนึงคะ น่าจะเป็นประโยคคำถามนะคะ ส่วนข้อ 6 มีคำว่า not ก็น่าจะเป็นประโยคปฏิเสธ อันนี้คืองานนะคะ นักเรียนไปเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 6 ลงในสมุดงานชิ้นที่ 1 นะคะ เอาเรียนกันง่าย ๆนะคะ อธิบายปุ๊บทำแบบฝึกหัดปั๊บ เราจะได้จำได้นะคะ อ่ะทีนี้มันไม่หมดแค่นี้อ่ะไปกันเลย ต่อไปนะคะ past simple passive past simple passive ต่างกับตัวเมื่อกี้คือ present simple passive ยังไงจริงๆนะคะ นักเรียนดูหนังสือประกอบนะ เพราะว่าถ้าเราดูทีละสไลด์แบบนี้แล้วเราไม่มีตัวมาเปรียบเทียบเราจะไม่เข้าใจนะคะ ให้ทุกคนมีหนังสือประกอบไปด้วย กด stop ก่อนแล้วไปเอาหนังสือมาก็ได้ใครที่ยังไม่มีหนังสือนะคะอ่ะเมื่อพร้อมแล้ว ก็ไปดูกันเลย past เราเรียนมาแล้วก็คือเหตุการณ์ในอดีต simple ก็เหตุการณ์ปกติที่เกิดขึ้นในอดีต เพราะฉะนั้น past simple passive ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำเช่นเดียวกับ present simple นะคะ โครงสร้างก็เหมือนกันทุกอย่างต่างกันที่เปลี่ยน verb to be เป็นช่องที่2ช่องที่ 2 ของ verb to be ก็ was และ were ค่อยๆคิดตามนะคะ ช่องที่ 2 ของ verb to be ก็คือ was และ were อ่ะทีนี้ดูนะคะ ดูตัวอย่างประโยคนะ The first fridge was นะคะ เห็นไหม ใช้คำว่า was made made นี่เป็นคำกริยาช่องที่ 3 ก็บอกว่าตัวเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกเลย ถูกทำขึ้นมาครั้งแรกในปีพศนี้ fridge คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำแต่ทำในเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะอ่ะต่อไปมาดูประโยคปฏิเสธบ้าง Recycle plastic wasn't used until อันนี้ก็เช่นกันนะคะ แต่เป็นประโยคปฏิเสธ use was แล้วก็ not ก็เป็น wasn't อันนี้เข้าใจนะคะ สอนมาเยอะทุกคนน่าจะเข้าใจแล้ว ต่อไปเป็นประโยคคำถามมั่ง When was this first done ทำครั้งแรกเมื่อไหร่นะคะ ไอ้ done นี่เป็นช่องที่ 3 ของคำว่า do จำได้นะคะถูกทำขึ้นมาเมื่อไหร่ทีนี้ไอ้ตรงนี้นะคะก็คือโครงสร้างนั่นเองก็คล้ายกับ present simple passive เมื่อกี้นะคะโอเค Answer เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเรียนแล้วก็ต้องมีงานนะคะ เรียนปุ๊บทำแบบฝึกหัดปั๊บเราจะได้ไม่ลืมนะคะดูตัวอย่างนะ One Canada Square was built was ก็คือpast simple sorry past simple of be นั่นเองก็คือ verb to be นั่นเองแต่อยู่ในรูปของอดีตนะคะ ส่วน build build ก็เป็นอดีตเป็นช่องที่3นะคะ เป็นช่องที่ 3 ของ build ที่แปลว่าสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าตึกอันเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาในปีอันนี้ก็คือหมายความว่าได้ถูกสร้างมาแล้วนะคะทีนี้ข้อ 1 2 3 4 5 6 เช่นเดิมนะคะ In the past many exotic animal แล้วก็sorry นะคะ เอาใหม่นะ In the past many exotic animal แล้วก็ดูว่าใช้ was หรือใช้ were นะคะ แล้วคำกริยาที่เขาให้มาคือคำว่า not not sold แล้วก็ทำยังไงนะคะเนี่ยประโยคนี้ต่อกันทำยังไง แล้วก็แก้ตามรูปแบบทีนี้ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 เช่นเดิมนะคะ นักเรียนเขียนลงไป แล้วก็ทำใส่สมุดส่งเช่นเดิมนะคะต่อไปอันนี้ข้ามไปเลยโอเคนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะก็ฝากไว้นะคะ ฝากไว้แค่ 2 เรื่องก็คือpassive past present simple นะคะฝากไว้ที่ present simple passive กับ past simple passive เอาง่ายๆจำวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ถ้าอัดไปเยอะเดี๋ยวนักเรียนจะจำไม่ได้นักเรียนย้ำนิดนึงนะคะ นักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งงานเก่านะคะนักเรียนไปเคลียร์แล้วก็ส่งมาให้ครบนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เพิ่มเป็นงานชิ้นที่ 5 นะคะ ไม่เยอะค่อยๆจำทำง่าย ๆนะคะ แล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับนักเรียนชั้นม.3 นะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโควิดนะคะ ก็ล้างมือทำความสะอาดทุกครั้งสวมหน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย